ดาวเนปจูนนะฮะเอ่อ burn ครับตอนนี้ burn อย่างเดียวฮะรู้สึกว่าช่วงขาจะแน่นมากเหลือเกิน ปีนี้เดินใช่ไหมครับดีครับดีครับก็จะได้แบบว่าแฟนๆได้รู้สึกเออไม่ใช่ดิ burn มาอีกเรื่องหนึ่งแฟนจะรู้สึกใกล้ชิดกับเรานะจะได้เห็นเราใกล้ๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
ไหวไหมครับเจมส์นะฮะ
ไหวครับผมไหวครับไหว
เพื่อแฟนๆทุกคนนะครับ
อือฮึ
เรานะฮะไม่ใช่แค่เราสองคนนะจริงๆชุดคนอื่นก็แบบว่ามีแบบว่าหลายแบบหลายลักษณะนะครับผมหนักๆก็มีใช่หลายดวงดาวนะฮะก็เต็มที่ครับวันนั้นครับยี่สิบห้าเจอกันแน่ครับผม
อือฮึ อืม หลายดวงดาว
หนูมาจากดาวยูเรนัสนะคะ ก็เป็นดาวที่ค่อนข้างไกล เพราะฉะนั้นชุดต้องมาเต็มค่ะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ ชอบค่ะ ว้าวอ๋อหนูเพิ่งเห็นข้างล่าง <gasps> อุ้ยมีลูกเล่นเยอะมากเลยค่ะ นี่
อีกชั้นหนึ่งค่ะสีฟ้าอ่อน
พี่ไก่บอกว่ามีอีกชั้นหนึ่งค่ะ <laughs> ความสุขบุกโลก เพราะฉะนั้น ตั้งแต่สองโมงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ เราจะไม่หยุดมอบความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับ เอ็น วาย นะคะคู่จิ้นคู่นี้พี่ณเดชน์แล้วก็ yaya ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมไหนๆนะครับผมเราก็ได้มามีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการในช่วงท้ายนี้นะฮะก็ขอยึดนะครับผมสองช่วงท้ายเป็นของเราไปเลยนะขออนุญาตนะครับผม
อ๋อโอเคขออนุญาตค่ะ
อะ
เอ้ย
ยาเยอะ
หมายความว่าคุณผู้ชมเขาน่าจะอนุญาตอยู่แล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆ yaya ไม่อยากโม้นะว่าเบรกของเรานี่เด็ดที่สุดเลยค่ะพี่ณเดชน์
โอ้ yaya yaya ก็พูดเกินไป แหม ใครจะไปเดทได้ล่ะแหมก็แค่มีพระเอกแถวหน้ามาปาดเหงื่อโชว์มาคิมเนี่ยก็โชว์สวีทกันตอนซ้อมเต้นแล้วไหน yaya เนี่ยก็รังแค่ขี้มูกอยู่ด้วย
พี่ณเดชน์คะโม้แล้วเนี่ยย่าย่าว่าพี่ณเดชน์พูดเยอะเกินไปแล้วค่ะเดี๋ยวคนเขาเปลี่ยนช่องหนีแล้วนะคะ
เฮ้ย ไม่หรอก
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะย่าว่าเราบุกเข้าไปในห้องซ้อมกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าการซ้อมนะครับผมในช่วงท้ายของการฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่องสามกับความสุขบุกโลกเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับอืม
ไปดูกันเลยค่ะ Concert time
ก็วันนี้นะก็เตรียมตัวครับสำหรับคอนเสิร์ตนะครับผมและฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปกระแสเข้าไป เสียงดังแมวง่วงนอนในกุฏิ
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแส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 เข้ามาสิ
นี่มีแอะด้วยสุดยอดว่ามีแอะด้วย
ว้าวเป๊ะ เป๊ะมากเลยค่ะพี่
อืมอันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมครับของจริงนะฮะ แรงกว่านี้ฮะ
โอ้โหโอ้โหได้ค่ะงั้น <laughs> อย่าว่าเบรกหน้าย่าขอเอาใจสาวๆกันแล้วกันค่ะไปดูลีลาของพระเอกทุกคนนะคะว่าจะหล่อทะลุโลกขนาดไหน
อ๋อซึ่งแน่นอนว่าครับผมต้องนำทีมโดยเอ่อ <coughs> nadech คุกิมิยะแน่ๆนะ
<laughs> โอเคค่ะได้ค่ะย่ายอมค่ะเพราะพี่หล่อมากๆค่ะ <laughs> ย่าว่าเราตามไปดูดีกว่าค่ะเอาลอยลอยลอยว่าพี่เด็กกับเพื่อนๆจะทำการแสดงนะคะการซ้อมสำหรับช่วงพิเศษเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เราพักกันก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
จับตาดูคู่จิ้น เอ็น วาย ให้ดีนะคะ น้อง yaya ตั้งใจซ้อมเต็มเหนียว แต่พี่แบรี่แอบทำตลกตลอดตลอด แหม เรื่องเต้นนี่ของหมูสำหรับพี่แบร์เขาเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้ยก็สนุกนะครับผมจริงๆแล้วอยากอยากเก็บไว้นะฮะให้คุณผู้ชมไปดูว่าวันคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้แค่แบบมีแค่ท่าเต้นนะครับเราจะมีอะไรที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะ <laughs> แบบว่า
ใช่ค่ะโอ้โหใช่ค่ะ จริงๆค่ะเหมือนที่พี่ nadech พูดเลยค่ะ ว่าเราจะไม่ได้แบบว่าเต้นธรรมดาอย่างเดียวนะคะ
ครับ
เราจะมีแบบว่า special special นิดหน่อย
ใช่ นะฮะเราจะมีความพิเศษมากๆเลยคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเออเราได้เข้าไปใกล้คุณผู้ชมมากกว่าที่คุณผู้ชมจะคิดอีกครับผมอื
อ่าฮะ
ม เย้ โอ้โหนี่นะฮะก็คือความทุ่มเทนะครับเกินร้อยของพวกเราทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตลอดระยะเวลา สอง เดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรานะคะ นักแสดงคนอื่น ศิลปินทุกท่านแล้วก็ศิลปินร่วมค่ายนะคะที่
ทีมงานด้วย
ทีมงานสำคัญมากๆค่ะ พูดได้ว่าเต็มที่กันสุดๆเลยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะมอบความสุขนะคะ ให้กับทุกๆท่าน ในงานฉลอง
ครับ
สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่อง สาม นะคะ ความสุขบุกโลกคุ้มค่าที่สุดแน่นอนเลยค่ะ
ครับผมนะฮะ วันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับผมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับและทุกคนก็จะได้รู้ว่าที่เราพูดไปเนี่ยไม่มีอะไรที่มันเกินจริงเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับรายการพิเศษนะคะ ริงซ้ายความสุขบุกโลกต้องจบลงแค่นี้ค่ะ แต่ว่าสามารถชมนะคะคู่จิ้นนะคะทั้ง yaya nadech แล้วก็คู่จิ้นทุกคู่นะคะ รวมถึงนักแสดงทีมงานทุกคนนะคะ ได้ในวันจริงค่ะ
ใครไม่มีบัตรทำยังไงเอ่ยเก้าโมงเช้านะฮะไปเลยครับที่หน้างานนะครับเราจะมีซุ้มกิจกรรมต่างๆ
อ๋อ
ไปเล่นกิจกรรมไปร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้บัตรฟรีนะเข้างานไปร่วมกิจกรรมกับเราครับผม
โอ้ยแต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกจริงๆนะคะ ก็สามารถชมได้นะคะเพราะว่าทางช่อง
โอ้ยได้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 
สาม เอช ดี นะคะ ช่อง สามสิบสาม แล้วก็ช่อง สาม Original นะคะ จะถ่ายทอดสดให้พวกเราดูได้ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ่าตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสองทุ่มเออ
สองทุ่มใช่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยคอนเสิร์ตที่สุดยอดของพวกเรานะคะ
เราจะดูคอนเสิร์ตยังไงอ่ะถ้าไม่ได้ไป
ก็ทางช่อง สาม เอส ดี นะคะ ช่อง ยี่สิบแปด เรียกได้ว่าความสุขตลอด
อุ้ย
แปด ชั่วโมงเลยค่ะ
โอ้โห
สุดยอดมากๆ
นั่งให้ก้นชาไปแล้วคุณผู้ชมครับผมแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากให้มาร่วมงานนะครับแต่วันนี้เราต้องสองคนต้องไปซ้อมต่อแล้วนะครับเราพบกันนะครับวันเสาร์นี้เจอกันแน่ครับผม
ใช่ เจอกันค่ะ
บ๊ายบายครับ
ดีใจที่อยู่ตรงนี้ได้อยู่ด้วยกันภูมิใจที่เธอกับฉันได้รวมหัวใจ ในสักเพียงใด ก็ไม่หวั่นไหวถ้าเรารักกัน ดีใจที่อยู่ตรงนี้ได้ใกล้ชิดกัน และได้ทำตามความฝันที่มีในใจ จะไม่ไปไกล จะอยู่ตรงนี้ที่นี่ของเรา